มีพนักงานประมาณกี่คนนะฮะ
น่าจะสองร้อยร้อยกว่าแต่มันแบ่งเป็นกะไงค่ะ
อืมก็เข้ากันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
สลับกันกลางวันกลางคืนกลางวันกลางคืน
บางคนหยุดบางคนลาสายลามาขาด
ใช่ ใช่
อืม
เกือบโดนบ้านปาระเบิดก็มีงานเนี่ย
บ้านปลาระเบิด
ไม่ใช่ปาระเบิดอะแบบแบบมันวุ่นวายอะ
เออเออบ้านคุณนี่เป็นแม่คุณเป็นสสหรือเป็นอะไรป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมถึงโดนปาระเบิด
ก็ตอนมันสมัยไปทำงานโรงงานจะมีเพื่อนคนนึงซึ่งเขาแบบไปทำงานกับเรา
อ่า
แล้วเขาแบบว่ามีเพื่อนคนนึงไปทำงานเขารุ่นเดียวกับเราแหละแต่เขาแต่งงานแล้วแล้วเขาก็ชอบคุยมากเลยเป็นผู้
อ่า อ่า
คือแฟนเขา
ขาเมาส์ขาเมาส์
แฟนเขาก็ทำที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
เขาก็ทำที่เดียวกันแล้วเขาก็ชอบคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอ่ารุ่นรุ่นรุ่นเดียวกัน
อ่าเป็นเพื่อนวัยเดียวกันวัยรุ่น
ใช่เขาก็เล่าว่าเขาไปทำนู่นมานี่มาอะไรอย่างงี้ก็ฟังฟังแล้วก็คุยกันสนิทกันอะไรอย่างงี้
อ่าเสนียดกันเรียบร้อยเพื่อนเสนียด
สนิทกัน เขาก็เป็นคนตลกอะไรอย่างนี้แล้วก็
อ่า
ทำงานไปสักพักหนึ่งเพื่อนก็เอ๊ะหายไป
เพื่อนคนที่คุยเก่งเนี่ยหายไป
ใช่ใช่หายไปเราก็เออไม่รู้ไปไหนมันก็กลับมาอีกก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่ได้พูดอะไรให้ฟัง
หายไปกี่วัน
สัก วันเดียว
อ๋อวันเดียวหายไปปกติก็อาจจะป่วย
ใช่ ใช่ก็คิดว่าหลาไม่สบาย
อ่าไม่สบาย
พอคราวนี้ทำงานไปได้สักพักหนึ่ง หายไปก็กลับมาบ้านวันนั้นเข้ากะกลางวันกลับมาบ้านตอนกลางคืนนอนอยู่
อ่า
นอนนอนกำลังหลับหลับเลย มีคนมาบีบแตรอยู่หน้าบ้านมอไซค์แล้วก็มาตะโกนเรียกชื่อเราเรียก
คุณแดง
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือหรือเรียกไอ้แดงอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่เรียกแบบดังมากคือเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนยามวิกาลนะคะ
เออ บีบแกด้วย
ใช่บีบอย่างเงี้ย
แอดแอดแอด
พ่อแม่ก็หลับ
ไอ้แดง
<laughs> พ่อแม่ก็หลับอยู่ใครวะ
เออใครวะ
เออเราก็ไม่รู้ว่าใครวะ
เขาโงกหน้าไปเดินออกมาดู
เปิด ใช่เปิดเปิดไฟก่อนไม่รู้ว่าใครเพราะว่าที่นั่นมันอันตราย <laughs> ก็เปิดไฟก่อนออกไปอ๋อกลายเป็นแฟนของผู้หญิงคนนั้น
อ่า อ่า อ๋อ
อืมเขาก็ถามว่ามีอะไรเขาก็บอกว่า แฟนเขามาหาเราหรือเปล่าคือหมายถึงว่าแฟนเขาไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเปล่าไม่ได้มา
อ่า อ๋อ อืม
แล้วเขาก็จะ เขาก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ใช่เขาบอกว่าก็เนี่ยเหมือนกับในโทรศัพท์อะคุยกับเราเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเมียเมียไปไหนวะแล้วกู หลับอยู่บ้าน เมียอยู่ไหนกูเป็นใครเหรอ
กู
เขาก็แบบมาโวยวายมากพาเพื่อนมาประมาณสิบกว่าคนอะแต่กูจะรู้ไหมเนี่ย
ทำอะไรไม่ถูก
ทำอะไรไม่ถูก
คือเราก็ไม่รู้เรื่องว่าเพื่อนเราไปไหน
ใช่ พ่อก็เลยตะโกนออกไปว่าไม่มีหรอกไม่มีใครมาทั้งนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
อ่า
มีชื่อเขาก็พูดดีเขาก็บอกว่าครับครับโอเคครับเหมือนจะไปละแต่รู้สึกว่าเหมือนมีคนจอดมอไซค์แล้วเดินเข้ามาภายในบริเวณบ้าน
เหรอคือเดินเดินเข้ามาในบริเวณได้เลยเหรอเราไม่มีรั้วหรือว่าอะไร
ใช่ คือบ้านบ้านเป็นใต้ถุนสูงรู้สึกว่ามีคนเดินอยู่รอบๆบ้านอะเสียงได้ยินเสียงอะพ่อเริ่มหยิบปืนมาอยู่ข้างๆมันก็ยังเดินเดินอยู่เอ๊ะมันก็ทำไมจะมีคนอยู่มันก็เรียกอีกนะ
อ่า อ่า
ก็โผล่หน้าออกไปก็บอกว่าไม่มีจริงๆมันก็เหมือนจะเชื่อแล้วมันก็ขับขับอีก มันก็ขับมอเตอร์ไซค์แบบสตาร์ทเสียงดังเหมือนเด็กแว้นเงี้ยแล้วมันก็กลับเข้ามาอีกคราวนี้มาคนเดียว
มาน่าจะเป็นแฟนเขานั่นแหละใช่ไหม
ใช่ค่ะแฟนมาคนเดียว
อ่า
แล้วก็มาพูดบ่นอะไรไม่รู้คนเดียวเหมือนเขารู้สึกว่าแฟนเขาว่าอยู่ที่บ้านเราสักพักหนึ่ง มายืนขับมอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรา แล้วก็เหมือนรถรถคันมอเตอร์ไซค์คันนั้นนะเขาซื้อด้วยกันกับแฟนเขาเขาก็เทน้ำมันใส่มอเตอร์ไซค์เขาเลย
อ๋อ อืม
ป๊อปป๊อป
น้ำมันนี่คือน้ำมันพืชน้ำมันเบนซิน
น้ำมันน้ำมันน้ำมันเบนซินพ่อก็เห็นแล้วพ่อก็ตะโกนออกว่าเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
อ่า
มันก็มองหน้าสักพักมันก็จะหยิบไฟแช็กขึ้นมา
อ่า
คือมันจะเผามอไซค์ใส่บ้านเราแต่คือบ้านเราเป็นบ้านไม้ถ้าเผามึงจะต้องวอดวายกันแน่นอน
เออ เอาแล้วเกิดเป็นคาร์บอมเกิดขึ้น
พ่อก็บอก ใช่มันก็ยังไม่ได้จุดหรอกแล้วพ่อก็ยื่นปืน
บ้านนี่อยู่นารานาราธินาราธิวาสหรือยะลาเบตงเลยปะเนี่ย
ใช่ คือตอนนั้นง่วงมากพรุ่งนี้เช้าต้องไปทำงาน
ต้องไปทำงานต้องไปหยิบถุงต้องไปเจออีป้าที่มา
ตีหนึ่งแล้วตี ตีหนึ่งแล้วยังไม่ได้นอนมันก็โวยวายพ่อก็ หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ หันกระบอกปืนไปนอกบ้าน
อ่า
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดมึงไม่หยุดแล้วก็ออกไปกูจะยิงแล้วนะ
อ่า
มันก็นิ่ง
พอมันเห็นปอกกระปืนปั๊บ
มองเหมือนจะจริงจัง เหมือนจะจริงจัง มันก็ขับออกไป <laughs> มันก็ไม่กล้าอีก
ไม่กล้าไม่กล้าโอ้